สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพจ YouTube รวมถึง Facebook modsunk Channel เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นครับรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ สาม กันก่อนเลยครับซิมบับเวครับเอาชนะด้านกินีไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง มาลาวีครับเสมอกับทางด้านเซเนกัลไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ กาบองครับเสมอกับโมร็อกโกไป สอง ประตูต่อ สอง และทางด้านของกาน่าครับพ่ายกับทางด้านโคโมลอสไป สอง ประตูต่อ สาม สรุปตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้นะครับในส่วนของกลุ่ม B ครับอันดับหนึ่งเป็นเซเนกัลนะครับสามนัดมี ห้า แต้มตามด้วยอันดับที่สองกินีสามนัดสี่แต้มอันดับที่สามมาลาวีสามนัดสี่แต้มและอันดับที่สี่ซิมบับเวครับสามนัดมีสามแต้มในส่วนของกลุ่ม C นะครับอันดับหนึ่งเป็นโมร็อกโกครับสามนัดมีเจ็ดแต้มอันดับที่สองกาบองสามนัดมีห้าแต้มอันดับที่สามครับเป็นโคโมลอสครับสามนัดสามแต้มและอันดับที่สี่เป็นกาน่าครับสามนัดมีหนึ่งแต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเมื่อคืนมีเตะหนึ่งคู่ไบรตันครับเสมอกับเชลซีไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งสรุปตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้นะครับอันดับหนึ่งอันดับที่สามครับเชลซีครับยี่สิบสามนัดสี่สิบสี่แต้มส่วนทางด้านไบรตันอยู่อันดับที่เก้านะครับยี่สิบเอ็ดนัดยี่สิบเก้าแต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลโคปาอิตาเลียนะครับเมื่อคืนมีเตะสองคู่ครับลาซิโอครับเอาชนะด้านอูดิเนเซ่ในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนอีกคู่หนึ่งนั้นนะครับยูเวนตุสครับเอาชนะด้านซามโดเรียไปสี่ประตูต่อหนึ่ง ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพกันบ้างนะครับอาบดีนนะครับเสมอกับกลาสโกเรนเจอร์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งดันดียูไนเต็ดพ่ายกับทางด้านเซนต์เมเลนไปหนึ่งประตูต่อสองฮาร์ตเอาชนะเซนต์จอห์นสโตนไปสองประตูต่อศูนย์ลิวินตันเอาชนะทางด้านดันดีไปสองประตูต่อศูนย์และทางด้านลอสเคาน์ตี้ครับเอาชนะทางด้านมาเทเวลไปสามประตูต่อหนึ่ง ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษมอร์แคมนะครับพ่ายกับทางด้านวีแกนไปหนึ่งประตูต่อสองวิมเบิลดันเสมอกับทางด้านพอร์ตสมัธไปศูนย์ประตูต่อศูนย์และทางด้านแคมบริดจ์ยูไนเต็ดครับเอาชนะด้านดอนคาสเตอร์ไปสามประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษฟูลแลมครับเอาชนะด้านเบอร์มิงแฮมไปหกประตูต่อสองและเบตตันครับเสมอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปสองประตูต่อสอง ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลเดเบลโบคาวนะครับรอบสิบหกทีมสุดท้ายโคโลนครับเสมอกับทางด้านฮัมบูร์กในช่วงต่อเวลาพิเศษไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับต้องตัดสินด้วยการดวลลูกที่จุดโทษซึ่งทางด้านฮัมบูร์กนั้นยิงได้แม่นกว่าเอาชนะไปได้สี่ประตูต่อสาม หนึ่งแปดหกศูนย์ มิวนิกนะครับพ่ายกับทางด้านคาร์สคูไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง โบคุมนะครับเอาชนะด้านไมล์นะครับไปสามประตูต่อหนึ่ง ซังเปาลีครับพลิกล็อกเอาชนะด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปสองประตูต่อหนึ่ง ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปนนะครับเมื่อคืนมีเตะสองคู่เรอัลเบติสครับเอาชนะด้านอาราเบสไปสี่ประตูต่อศูนย์และทางด้านของคาดิซครับเสมอกับทางด้านเอสปันยอนไปสองประตูต่อสองสรุปตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้ครับเรอัลเบติสอยู่ที่อันดับสามนะครับยี่สิบเอ็ดนัดสามสิบเจ็ดแต้มส่วนทางด้านโซนท้ายตารางนะครับ <coughs> ก็จะมีเอสปันยอนนะครับอยู่อันดับสิบเอ็ดครับยี่สิบเอ็ดนัดยี่สิบเจ็ดแต้ม ทางด้านของคาดิซนะครับอยู่อันดับสิบเก้านะครับยี่สิบเอ็ดนัดสิบห้าแต้มส่วนอาราเบสอยู่อันดับสิบแปดนะครับยี่สิบเอ็ดนัดสิบเจ็ดแต้มโอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นไงกันบ้างนะครับหากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ